ภาษาไทย หลักภาษาและการใช้ภาษาไทย
ฟังนิทานเรื่องหญิงรีดนมวัวผู้ฝันไปกันนะครับ
หญิงรีดนมวัวผู้ฝันไป หญิงรีดนมวัวที่สวยน่ารักและช่างฝัน ชื่อเรไร วันหนึ่งเมื่อรีดนมวัวเสร็จแล้ว เรไรก็นำถังนมขึ้นทูลไว้บนศีรษะของเธอแล้วเดินกลับบ้าน หนทางที่เธอเดินผ่านเป็นทุ่งหญ้าสวยงามที่เต็มไปด้วยดอกไม้ เรไรเริ่มตกอยู่ในห้วงความฝัน เธอคิดไปว่าถ้าขายนมในถังหมด เธอคงได้เงินมากมาย เธอจะนำนมไปขายในเมือง แล้วนำเงินไปซื้อไข่ไก่มาให้แม่ไก่ฟัก ภายในสามสัปดาห์ เธอก็จะได้ลูกไก่หลายตัว จากนั้นเธอจะนำไปขาย พอถึงปีใหม่ เธอจะนำเงินที่ได้ไปซื้อเสื้อสีชมพู ถุงเท้าสีชมพู และรองเท้าสีเงิน ใครๆเห็นต้องชื่นชอบในตัวเธอแน่ ทันใดนั้น ฝันของเรไรก็สะดุดกึกทันที เพราะถังนมบนศีรษะของเธอหล่นลงพื้น นมสดไหลจากถังลงสู่พื้นดิน ตอนนี้ถังนมว่างเปล่าไม่เหลืออะไรเลย เรไรรู้สึกเสียดายมาก ร้องออกมาว่า ช่างโง่เขลาเสียจริง ถ้าฉันไม่เพ้อฝันไปไกล ฉันคงไม่ต้องสูญเสียนมในถังไปอย่างนี้